โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย ซี พี โบโลนาพริก
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะ เรายังติดใจอยู่ที่สถาบัน พี ไอ เอ็ม Food Academy ค่ะโหสถาบันเขาหรูหราสวยงาม แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยมากเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยมาขอสูตรเมนูอาหารสุขภาพจากที่ พี ไอ เอ็ม Food Academy กันอีกสักครั้งหนึ่งซึ่งจะบอกว่า พี ไอ เอ็ม เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันปัญญาภิวัฒน์นี่แหละ ถ้าพูดปัญญาภิวัฒน์หลายคนก็จะรู้จัก แต่ตอนนี้เขากำลังโอ้โหโด่งดังมากสำหรับ พี ไอ เอ็ม Food Academy เราอยู่กับอาจารย์ดิวเช่นเดิม อาจารย์ธนานันท์ลีตระกูลวันนี้ต้องบอกให้อาจารย์เปิดหน้าหลายคนบอกเฮ้ต้องหล่อแน่เลยขอเปิดหน้าหน่อย <laughs> อาจารย์ดิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้พี่หญิงพาน้องโบมาเหมือนเดิมนะ อิสรีฉัตรดอกไม้ไพรมาเป็นผู้ช่วยเชฟ วันนี้พี่ดิวจะสอนทำอะไรเอ่ยเมนู
วันนี้เป็น เมนูง่ายๆเลยครับสไปซีซ่าสลัดทุกคนก็กินอยู่แล้วเป็นประจำนะครับแต่วันนี้เราเพิ่มเป็นไก่เบญจา
ใช่ค่ะ
spicy ขึ้นมาครับเพิ่มรสชาติให้มันแบบเผ็ดเผ็ดร้อนนิดนึงแล้วก็ทานกับเป็นโพเลนต้าครูตองนะครับเรามาพูดถึงตัว
ว่ามีอะไรบ้างคะตัวไก่ก่อนอะ
ตัวไก่ก่อนการหมักไก่ครับก็จะมีสันในไก่
หมักไก่
cayenne pepper นะครับแล้วก็เป็นออริกาโน่น้ำมัน
ก็ อมะกอกนะคะ
ไม้มะกอกครับแล้วก็เป็นพริกไทยป่นครับแล้วก็เป็นน้ำมะนาวครับ
น้ำมะนาวน้ำมะนาว
เป็นเลมอนครับหรือเป็น
ค่ะ
lime ก็ได้ครับ
อ่าฮะ
เกลือนิดหน่อยครับได้ครับ
เกลือนิดนึงอ่าอันนี้คือหมักไก่อ่า
ทุกอย่างผสมรวมกันเลยครับง่ายมาก
อ่าน้องโบช่วยไหมคะอ่าปาโบช่วย
ได้เลยครับ โอเคใส่ลงไปเลยครับ
อันนี้คือหมักไก่ใช่
หมักไก่นะครับหมักไก่
นานไหมคะ
ประมาณถ้ามีเวลาก็ครึ่งวันทั้งวันเลยก็ได้ครับโอเคอืม
ยำยำบีบบีบเออนะมันเข้าไปในเนื้ออย่างนั้นเลยนวดให้มัน
ได้ ได้ครับ
เหมือนหมอมันนวดเราเลยอะพี่ดิวอ่าเสร็จมา
จากนั้นเรามาทำเดี๋ยวเป็นครูตองกันก่อนดีกว่าครับในส่วนของโพเลนต้าครูตองโพเลนต้าทุกคนรู้จักไหมครับมันเป็น cornmeal เนาะเป็นเหมือนแป้งข้าวโพดนะครับเป็นแบบข้าวโพดบดนั่นเองนะครับเนาะนะครับ
อ๋อค่ะ
มีไฟเบอร์สูงใช่
เวลาไปซื้อเรียกว่าอะไรนะคะ
โพเลนต้าครับหรือว่า cornmeal ครับใช่
โพเลนต้าอ่าค่ะอันนี้คือ
นมนะครับนม
นมนมสดนมจืดธรรมดา
นมสดครับนมจืดใส่ลงไปในหม้อเลยครับ
ค่ะ
นมจืดครีมนิดหน่อยครับเพื่อเพิ่มแบบความมันนิดนึงครับ
อือฮึ
นิดเดียวพอครับใส่เกลือลงไปเลย
เกลือนิดนึง
เกลือลงจากนั้นก็ใส่โพเลนต้าลงไปเลยครับ
ค่ะ
คนไปเดี๋ยวจะเริ่มหนืดขึ้นเรื่อยๆครับ
ออกมาได้เลยอ่ะ
ใช่มันจะมัน
เพราะมันจะเป็นแบบสีเหลืองๆอ่าเร็วเลย
พอเวลามันเย็นปุ๊บมันจะเซตตัวนิดนึงครับเป็นก้อนนะครับ
อ่าแค่นี้เอง
ขั้นตอนแรกเราก็จะมาบดกระเทียมนะครับนะเราก็จะครับแอนโชวีที่เราบดกับกระเทียมนะครับใส่ลงไปเลยครับจากนั้นก็ใส่ส่วนประกอบอื่นลงไปซอส
ค่ะ กระเทียม ซอสเปรี้ยว
ครับน้ำตาลนะครับใส่ลงนิดหน่อยพอนะครับไม่ต้องเยอะมาก
พูดถึงได้ดิจองมัสตาร์ดแล้วคิดว่าแบบ
แล้วก็ใส่
เป็นแบบลักษณะผสมแปลกไปหรือเปล่า
นี่ลงไปนะครับใส่มายองเนสลงไป
อ่ามายองเนส อ่าละเออน้ำมันมะกอกค่อยๆใส่ทีละน้อยอ่ะหนูคนไปด้วยนะพี่เขาใส่อ่ะคนเลยค่ะ
จากนั้นเราก็ทยอยใส่น้ำมันมะกอก ครับคนไปเลยครับ
คนไปตีไป ไม่ขึ้นข้างในสุก
ครับถ้าทั่วถึงนี่อาจจะไหม้
ๆละอุละอุ เอมาถึง
โอเคครับพอเลนต้าที่เราเซตไว้เมื่อกี้แช่ตู้เย็นไว้มันก็จะเป็นก้อนอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ โอ้ยโดยไม่ต้องเข้าเตาอบอะไรเลยเนาะ
ใช่ไม่ต้องใช่ครับเราก็นำมาตัดเป็นเหมือนครูตองนะครับหยุ่นๆนิดนึงอาจจะไม่เคยกินมาก่อนครับเดี๋ยวลองชิมดูมันจะแบบ
อ่า
โอเคแล้วก็ไก่ที่เราเซียไว้แล้วพักไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสไลด์ครับเป็นครับไม่ใหญ่มากนะแล้วเราก็นำน้ำสลัดที่เราทำไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เดรสซิ่ง ค่ะ
ทั่วๆเลยคลุกเข้ากันนะครับคลุกคลุกหลวมๆไม่ต้องคลุกแบบไม่ต้องทำให้ผักช้ำมากครับให้มันหลวมๆนะครับนะวางกระจายนะครับให้ทั่วๆนะครับ
อร่อยมากมายสำหรับสไปซี่ไก่เบญจาซีซ่าสลัดฝีมือของอาจารย์ธนานันท์ลีตระกูลหรือว่าอาจารย์ดิวนั่นเองนะคะขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์ดิวอร่อยไหมน้องโบ
ขอบคุณครับ
อร่อยมากเลยเนี่ยใครอยากจะมาเรียนทำอาหารนะคะ ได้สูตรเด็ด ๆ แบบนี้จากอาจารย์ดิวก็มาที่สถาบัน พี ไอ เอ็ม Food Academy หรือว่าพิมพ์เนี่ย พี ไอเอ็ม
ใช่ครับ
พิมพ์เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันปัญญาภิวัฒน์นั่นเองเขาเรียกว่าเป็นสถาบันที่ผลิตบุคลากรป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานที่มีคุณภาพ
ครับ
อันนี้เราก็จะเน้นในเรื่องของการทำอาหาร
ปฏิบัติทำอาหารโดยตรงเลยครับทั้ง Western ทั้งอาหารไทย
อ่า
หรือว่าขนมก็มีนะครับ
นะแล้วก็ใครตอนนี้ก็สนใจอาหารสุขภาพที่นี่ก็เน้นเลย
ใช่ เน้นครับ กำลังมีเมนูสุขภาพหลาย ๆ เมนูกำลังออกมาเลยครับ
ออกมาด้วย เดี๋ยวเราจะมาแอบขอขโมยมานำเสนอท่านผู้ชมเป็นระยะระยะแล้วกันวันนี้ขอบคุณอาจารย์ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือรายการชีวิตชีวาของเราค่ะ วันนี้น้องโบอิสรีสัตว์ดอกไม้ไพรนะคะ อาจารย์ดิวธนานันท์ลีตะกูลและดิฉันสิริบูรณ์ณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า อาหารสำหรับผู้สูงอายุควรกินประเภทไหน พร้อมเมนูข้าวกล้องควีนัวห้ามพลาดนะคะ